กลับบ้านด้วย แม่แม่ แม่
ให้เข้าไปรถ กิ๊กกิ๊กเปิด เข้ารถ ภายใน ก็ไม่มี ตั้ง ตั้งคน ให้ผมเข้าอะไร อ่ะไปที่นี่เขียนเอาพี่กัน
เดี๋ยวแจ้ง
พร้อมครับ
เรียกร่วมเมืองจากศูนย์กู้ชีพชัยนาทวสอง
สองเปลี่ยน
รับแจ้งอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ชนปิกอัพหน้าปภชัยนาท
พูดนาปภเลยเหรอ
ขอให้รถตรวจสอบสอบอสี่สิบ
เพื่อตัดทางออกมาเนี่ยนาปภเลย
เก้าวสี่เวลานี้เปลี่ยน น้อง คนไหนลุกได้คนไหนเดินได้ลุกมาเลยคนไหนเดินได้ลุกมาเลยเร็ว
เจ็ด เจ็ดแจ้งด้วย เจ็ดห้าร้อย
คนไหนลุกได้เดินมาเลยตั้งกลวยก่อนเลยครับตั้งกลวยก่อนเลย
เจ็ดตรงไหนครับ เดินขาแล้วเดินได้นะครับเดินได้นะครับ
ปิกอัพกับมอเตอร์ไซค์นะครับ
เปิดรับมีคนหนึ่งรับมีคนหนึ่ง ปวดขาปวดขา ขอคาร่าด้วยคาร่าด้วย ศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดขอ
ตอนนี้
ศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดขอตัดทางด้วยติดภายใน
ชาย ผู้ชายผู้ชายหนึ่งรายนะครับรู้สึกตัวนะครับ
น้องลงใส่ตรงมาเลย
ใส่หมวกกันน็อก
ใส่ตรง
ปอพอมาแล้วปอพอตัดทางออกได้แล้ว
ตัดออกได้แล้ว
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 ตัดสวายเลย
มาไว้เอาความหน้าปอพอ
ตรงนี้ รถ
มันมีแผลไหมเนี่ย
นำขึ้นคนเจ็บเคลื่อนย้าย ออกมาได้แล้วหนึ่งคนนะครับในรถเดี๋ยวกำลังจะออกอีกหนึ่งคนครับ
ศูนย์กู้ชีพทราบสองแปดข้อความ
เจ็บขาไหมครับขาขาชาไหม ขาชาไหมครับ
หนึ่งสองสาม
เจ็บขานะ
ไม่ต้องช่วยก็ได้
บอดด้วย
คนไข้รู้สึกตัวนะมี ขาเอขาด้านขวาด้านซ้ายนะครับมีอาการทางกระดูกกระดูกโผล่
เจ็ดอ่ะเจ็ดอ่ะ เจ็ดเจ็ดเอารถออกจากรถก่อนเจ็ด เจ็ดล็อกบล็อกเฮดบล็อกเฮด
มามา
โอเคนะ
โอเค หนูกุชีพเดี๋ยวจะนำคนไข้ออกจากรถนะครับ เตรียมเบี่ยงตัวนะสี่ห้านะหนึ่งสองสามสี่
เบื้องต้นคนไข้ติดภายในเป็นยังไงบ้างเก็บ
คนไข้รู้สึกตัวนะครับ
เจ็ดหนึ่ง
รู้สึกตัวนะเท้าแขนขาแต่ค่อนข้างซึมนะคนติดภายในอ่ะ
หนึ่งหนึ่งสองสามวางครับ
ส่วนข้างนอกนี่รู้สึกตัวหมดทุกคน
อะไรคนไข้ขึ้นบนนะครับ
แล้วคนไข้เอาเอาเอาบอร์ดลงต่ำนะเอาบอร์ดลงต่ำ
อะไรนะครับหนึ่งสองสาม อะไรขึ้นบนนะครับหนึ่งสองสาม
โอเค ลงมาได้ คนไข้บาดเจ็บเล็กน้อยสามรายนะครับศูนย์อาชีพกำลังทำแผลอยู่ครับ
ย้าย คนไข้ลงนะครับหนึ่งสองสาม วางนะครับหนึ่งสองสาม
เรียกร่มมาหน้าสอง
ดูสิ สองเปลี่ยน
ผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยสามารถนำส่งรพได้นะเวลานี้เปลี่ยน
มีอะไรไหมครับ ปวด นำส่งได้เลยครับกำลังจะนำส่งครับ ขาไม่หักเดี๋ยวขาหัก
นอนเล่นกันนะ
รัดคอเลย
ไหน
เบี้ยวเลย
สดนะครับ พูดก่อนนะ
ผู้บ่าวเมื่อคืนเจอเฟซไอ้เพชรด้วย ถ้าเกิดทักไปแล้วมันตอบอ่ะ
ลูกดำ
แล้วมือได้นอนก็ถูก
ไม่ใช่ไปห้องกินข้าวเหรอ
ศูนย์หลับไปแล้ว
ต่อรอมาแล้วนะครับตั้งกลวยเรียบร้อย เริ่มเติมมอเตอร์ไซค์นะครับขาด้านขวามีกระดูกโผล่นะครับไอ้ด้านซ้ายนี่นะ
แอดวานถึงเลยไป แอดวานนี่จะ ที่ว่าเราช้าอยู่ด้วย ก็ไม่อเลิศเลย
ขอเคลื่อนย้ายเคลื่อนย้ายนี่หนึ่งคนครับ คนไข้ น้องครับ ต้น